วันนี้ก็จะมีเมนูแกงส้มนะครับ แกงส้มใส่ปลาช่อน ปลาช่อนนานะครับ ลูกชายตกได้ แล้วก็แม่จะทำปลานะครับ ทำไว้ใส่แกงส้มนะครับ ทำการขอดเกล็ดนะครับ แล้วก็ผ่า
เอามีดเอา
หลัง <laughs> มีดไม่คมเลย
<laughs> ขว้างขว้างไปเนี่ย
มีด เฉือนไม่เข้าเลย
ปลามันเหนียวป่ะ
ปลาเหนียวปลาหนังเหนียว
ปลานา
ปลาหนังเหนียวมากครับมีดเฉือนไม่เข้านะครับ
มีเราไม่คมนะ
ผ่าท้องนะครับผ่าท้องแล้วก็เอาขี้ออกนะครับ
ดีมันออกเดี๋ยวมันขม
เอาที่ขี้ออกเอาดีออก
เสร็จแล้ว
ก็เป็นเอา ไส้เอาขี้มันออกเรียบร้อยนะครับ ไม่หั่นท่อนเลย
หั่นเป็นชิ้น
ก็จะหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นๆนะครับแล้วก็เดี๋ยว จะได้ดู กินรับประทานง่ายนะครับ มีดไม่เข้าไม่คมเลย <laughs> มีดไม่มีความคมเลย
ปลามันเหนียวเว้ย
ปลามันเหนียว
อ้าวเข้าแล้วคมแล้ว
เรียบร้อยครับเดี๋ยวทำการล้างน้ำทำความสะอาดนะครับ เสร็จขั้นตอนวิธีการทำปลานะครับผม
เก่ง ขั้นตอนเอา
นี่เป็น
ของใส่เอาเนี่ย
วัตถุดิบครับวัตถุดิบที่จะใส่ในแกงส้มนะครับ
เตรียมแกงส้ม
นี่มีปลาช่อนครับ
อันนี้มะขาม ทำใส่ถุงไว้อย่างนี้
ถั่วฝักยาวมะขามเทศมะขามนี่เป็นพริกแกงครับ
มะละกอด้วยนะน่ะ
มะละกออันนี้มีถั่วฝักยาวกับมะละกอนี่
อันนี้พริกแกง
แม่ปลามาโขลกกับใส่กับพริกแกงครับ
เครื่อง ได้ยัง
โขลกพริกแกงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวใส่
เตรียมใส่หม้อ
หม้อเลยนะครับนี่หม้อนี่ต้มน้ำไว้รอแล้วนะครับ
สู่น้ำเดือด
น้ำเดือดๆเลย
เดือด
นี่
ล้างครกล้างสากใส่
เอาแบบจะได้เข้มข้นครับเข้มข้นนะ นิดนึงก็ไม่ทิ้งนะครับจะได้เพิ่มความเข้มข้นให้กับน้ำแกง เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้รอครับเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดค่อย นำวัตถุดิบใส่นะครับ
ผักใส่
น้ำเดือดนะครับก็นำผักที่เตรียมไว้นะครับใส่ลงไป อันนี้เป็นมะละกอกับถั่วฝักยาวนะครับที่ปลูกไว้ ข้างบ้านครับ
เด็ดเอา
มะขามเทศเนี่ยมะขามเทศฝาดหายากครับตอนนี้ก็ใช้มะขามเทศมันนะครับ มะขามเทศ สีชมพูครับ ใส่ลงไป ตามปริมาณที่ต้องการนะครับทำกินเองครับเน้นปริมาณเน้นคุณภาพครับ เน้นปริมาณด้วยเน้นคุณภาพด้วยครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ให้มันเดือดสักพักนึง ปลาที่ทำเมื่อก่อนหน้านี้ครับ
หัวพุง
ที่เตรียมไว้จะใส่นะครับนี่อันนี้
น้ำปลาร้าที่ใส่แกง
น้ำปลาร้า
ได้ต้มน้ำปลาร้าด้วย
อันนี้มีอะไรบ้าง
เกลือชูรสน้ำตาลเนี่ย
เกลือชูรสน้ำตาลก็นี่น้ำมะขามเปียกนะครับ
นี่มะขาม
เป็นวัตถุดิบ อันนี้เราก็จะใส่ผักบุ้งไปนะครับ
เพิ่มผัก
สารพัดผักนะครับ เป็นแกงส้มสารพัดผักเป็นผักปลูกเองที่
ปลอดสาร เอาละ2-3 ยอดพอ
ทุ่งนานะครับก็
มา
ตอนนี้น้ำที่ตั้งไว้ก็เริ่มเดือดนะครับผักที่ใส่ไปก็สุกแล้ว
น่ากินมากเลย
ตอนนี้ก็จะเริ่มใส่เครื่องปรุงแล้วครับ เครื่องปรุงใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเล ให้เข้ากัน
น่ากินมากเลย ผักมันสุกหรือยังเดี๋ยว
สีสันสวยงามมากสุกยัง
ยังถั่วมันยังนั่นอยู่เลย <laughs> ถั่วยังแข็งอยู่เลยเดี๋ยว ดูก่อนแล้วก็
ตอนนี้ก็ต้องมาดูก่อนนะว่าผักมันสุกหรือยัง
อ้าวสุกแล้วทีนี้ก็ขั้นตอนเอามะขามใส่
เอามะขามเปียกใส่นะครับตอนนี้ขั้นตอนนี้ มะขามเปียก
มะขามต้น
ใส่ลงไป
เปรี้ยวมะขามต้นเราเปรี้ยว
มะขามเปียกก็ปลูกไว้ที่ข้างบ้านเหมือนกันนะครับมะขามเปียกนะ
เลย
มะขามก็ดูชิมนะครับตามความเปรี้ยวที่ชอบนะครับ ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่ไปมากนะครับ ตามความชอบครับ
ไปแล้วก็จะใส่ปลา
ตอนนี้ก็ ผักเริ่มสุกแล้วครับเราก็
เดี๋ยวให้มันเดือดแป๊บนึง มันเดือดเอาปลาใส่มันจะไม่คาว
ปิดฝาไว้แป๊บนึงครับเดี๋ยวรอให้มันเดือดๆกันครับ
แล้ว
มาได้ที่แล้วครับตอนนี้ก็จะนำปลาใส่ลงไปแล้วนะครับ ปลาช่อนที่ พี่ตังตกได้เมื่อวาน ปิดฝาไว้ครับ ฝาไว้ได้ไหมนะ
เออ
แล้วก็ปิดฝาไว้สักครู่นะครับ
เอาอันนี้
ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงเดือดแล้วครับโอ้โห
เป็นมะขาม
เห็นไหม เดือด
เอาดีแล้ว
โอ้ ยอดครับ น่ากินมาก สีสันสวยงามมากครับโอ้
สวยนะคะเก็บมากินด้วยกัน กินเดี๋ยวถึงขั้นตอนกิน
เดี๋ยวปิดแก๊สก่อนปิดไฟก่อนนะครับนี่ ดูสีสันเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเนี่ยตอนนี้เสร็จแล้วครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ